ให้พวกเรานะครับ ได้มาทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน ขอบคุณ เอส พี เค แห่งสุราษฎร์ธานีครับโดยครูเอ น้องคิมพร้อมด้วยทีมงานครับ ขอบคุณ แอล อี ดี สุราษฎร์ธานีครับ โดย คุณสมิธพร้อมไปด้วยคุณไก่ครับ อ้ายเย่เย่ วันนี้ขอบคุณนาฟืนด้วยนะครับสื่อของจังหวัดพัทลุงครับ ไอ้ยะ ชะเช ไอ้ยะเฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ ไอ้ยะอ้าวยะเย่เฮ้ อ่ะ เช วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ ร้านกาแฟ Tree Cafe and Something ครับอยู่ตลาดดอนยอครับ อยากชม บรรยากาศแบบสไตล์เกาหลี พร้อมด้วยขนมร้อยๆกาแฟ จิบแล้วนะครับชุ่มคอ ไปได้ครับ หลากหลายเมนู ที่ Tree Cafe and Something ตลาดดอนยอครับส่วนชั้นบนจะเป็น ห้องแต่งหน้าครับ เย่ นี่คือนางตาซี่แฟนของนายพรานครับ ฝากไว้ด้วยนะครับจักรยาน เค เอ ไบ เค เอ ไบ นะครับในจังหวัดพัทลุงมีสองสาขาด้วยกันครับสาขาแรกอยู่ที่ถนนบายพาสสาขาที่สองอยู่ที่ลานแม่ครีครับ โดยมโนราไข่เหลี่ยมศรชัยครับ เค เอ ไบ จักรยานไฟฟ้า มีทางซดและพรตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นครับ วันนี้ขอบคุณกาแฟร้อยๆนะครับที่นำมาให้ กินมีแรงพูดชุ่มคอครับ Tree Cafe and Something ตลาดดอนยอครับ เจ้าของร้านสวยครับเจ้าของร้านสวย ครับพร้อมด้วยข้างบนนี่รับแต่งหน้ากันนะครับมีแต่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งหน้าในงานต่างๆครับ ที่ตลาดดอนยอนะครับไปกันได้ไม่เฉพาะกาแฟนะครับหลากหลายเมนูเครื่องดื่มครับพร้อมด้วยขนมร้อยๆนะครับ จากแม่ค้าสวยๆคอยบริการครับ ร้านสไตล์เกาหลีเพราะว่าเจ้าของร้านนี้เป็นลูกครึ่งกับลูกครึ่งไทยเกาหลีครับ เออเอ๊ะ ชะ ไอ้ยะ เชเอ๊ะเอ๊ะ เออ เออ อ้าว เช เฮ้เฮ้เฮ้ คืนนี้เรามีอะไรมาโชว์กันมั่ง เดี๋ยวพี่น้องจะได้ชมกัน เฮ้ ชะ เอ้ย ว้าว อ้าว เอา เฮ้ไอ้ยะชะ ช่วงต่อไปนำทานมาพบกับผู้นำทีมงานนั่นก็คือเจ้าชาย